สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว talktoari ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีเรื่องเล่าเบาใจ ห่างหายกันไปนานหลักปีเลยนะคะ แต่สุดท้ายเรากลับมาเจอกันอีก วันนี้เราไปเจอหนังสือเล่มนึงมาค่ะ น่าสนใจมาก ต้องย้อนความก่อน เนื่องจากปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่าป่วยเยอะมาก เป็นอะไรที่แบบว่าอาจจะด้วยวัยด้วยมั้ง หรืออาจจะเป็นเพราะนอนน้อยด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง แต่เรารู้สึกได้เลยว่าเป็นปีที่แบบร่างกายวีคสุดๆ แล้วก็เป็นปีที่ยมอ่ะเรียกว่ายมตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเลยใช่ไหมคะ ก็คือปลายปีมีอาการไข้หวัดแบบน้ำมูกไหลตลอดเวลาแบบจนข้ามปีเสร็จพอข้ามปีเสร็จหายหายเสร็จแล้วเป็นใหม่เป็นใหม่เสร็จแล้วเป็นอีกเป็นอีกเสร็จแล้วเอาติดโควิด แล้วก็แบบมันจะมีอาการทางกล้ามเนื้อทางอะไรรู้สึกว่ามันไม่สบายตัวแล้วกันเนาะ ทีเนี้ยก็เลยรู้สึกเลยว่าแบบเราต้องมาทบทวนแล้วนะว่า เราเจอกับอะไรอยู่ตอนนี้ ทีเนี้ยก็เลยมาสังเกตตัวเองว่า อ๋อจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เราอาจจะคิดว่าเรา เมื่อก่อนเราเคยนอนเท่าเดิมเนาะเท่านี้แล้วก็ตื่นเวลาเดิมแต่ด้วยอาจจะด้วยวัยด้วยมั้งที่มันเปลี่ยนไปอ่ะมันทำให้ ชีวิตเราเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน พอวัยมันเปลี่ยนไปแล้วเรานอนน้อยมันก็อาจจะไม่ recovery ร่างกายได้เหมือนเดิม อะไรประมาณนั้นคิดว่าเกี่ยวทีนี้ก็เลยลองปรับร่างกายในหลายๆด้านนะคะทีนี้สิ่งที่ตัวเองทำก็คือว่าสิ่งที่ตัวเองทำไม่ดีดีกว่า มันน่าจะเป็นในเรื่องของแบบ การนอน ที่ไม่เพียงพอ ออกกำลังกายที่ไม่มีเลยในช่วงนั้นเนาะแล้วพอเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มีการกลับไปทานแอลกอฮอล์อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากมันเลยทำให้เหมือน immune system มันกลับมาไม่ดีเลยอะ ก็เลยหาข้อมูลเนาะว่าแบบอะไรที่มันจะดีกับชีวิตกับร่างกายก็ไปสรรหาสารคดีเนาะก็ได้รู้อะไรหลากหลายแต่ว่ามีหนังสือเล่มนึงที่น่าสนใจมากอันนี้ที่นัทเจอมารู้สึกว่า เป็นสิ่งที่ดีแฮะ ทุกคนควรจะรู้เรื่องนี้ด้วย มันเป็น เขาเรียกว่าเกี่ยวกับ การรักษา หนังสือเล่มนี้นะคะ ชื่อหนังสือว่าThe Healing Factor The Healing Factor ของ Deepak Chopra นะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เป็นอะไรที่แบบ อ่านแล้วเนี่ย เนื้อหาใจความของเขาอะมันมีความ รู้สึกว่า มันมีความเชื่อมโยงกัน กับ องค์รวมหลายๆด้านมันจะไม่ใช่แค่ คุณต้องทานอาหารออกกำลังกายไม่ใช่แค่นั้นมันจะมีเรื่องของการจิตใจเข้ามาด้วย แต่คิดว่าไม่ค่อยเจอหนังสือแบบนี้บ่อยนักในการที่จะแบบเป็นคุณหมอด้วยนะคะรักษาในส่วนของ การดูแลเรื่องการพักผ่อนสุขภาพอาหารการกินเนาะอารมณ์อะไรพวกนี้แล้วก็มีเรื่องของการจิตใจเข้ามาเติมเข้ามาด้วยใน3องค์วงเนี้ยจะต้องมาด้วยกันแล้วดร.ดีพักโชปราเนี่ยเขาเป็นใครเขาเป็นแพทย์นะคะแล้วก็เป็นนักเขียนชาวอเมริกันเชื้อสายอินเดียที่มีชื่อเสียงด้านการแพทย์ทางเลือกและการพัฒนาตัวเองด้วยเอาปนเข้าไปอีกเขาจะเป็นผู้สนับสนุนหลักการรวมการแพทย์แผนตะวันตกกับการเยียวยาแบบองค์รวมเช่น การฝึกสติและการทำสมาธิ แนวคิดของเขานะคะ จะมุ่งเน้นไปที่การเชื่อมโยงระหว่างร่างกายและจิตใจ รวมถึงการบำบัดรักษาด้วยนะ ทางวิธีธรรมชาติ แล้วก็ใช้จิตวิญญาณในการรักษา ก็คือเรียกว่าจะไม่มีการใช้ จะมีการใช้ยาทางการแพทย์ปกติอยู่บ้าง แต่ว่าจะน้อยกว่าการใช้ยาทั่วไป คือส่วนตัวนั้นเองเป็นคนที่ไม่ค่อยกินยา ไม่บายในการกินยาแบบแผนปัจจุบัน อย่างเช่นเวลาไม่สบาย หรือว่าเวลาที่แบบ ตอนแต่ว่าเวลาที่เรากินยาปฏิชีวนะเนาะ จะรู้สึกได้เลยว่าร่างกายมันเหมือนโดนแบบ ระบบย่อยไม่ดีเลย ท้องอืด มันแย่ไปสักพักนึงใหญ่ๆ จนกว่าร่างกายจะ recovery กลับมาได้ ส่วนตัวก็จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องยาปฏิชีวนะเท่าไหร่ว่า มันดีแหละ มันจะช่วยรักษาในจังหวะนั้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็อาจจะไม่ใช่เส้นทางระยะยาวที่เราจะเดินไปนั่นเอง ซึ่งหมอท่านเนี้ยเขาก็จะมีการพูดถึงเรื่องการเชื่อมโยงร่างกายและจิตใจเข้าด้วยกัน แล้วก็มีการบำบัดรักษาด้วยวิธีธรรมชาติอะไรประมาณนี้นะคะ ดร.โชปราเนี่ย ดร.โชปราเนี่ยเขาก็จะได้เขียนหนังสือมาหลายเล่มเกี่ยวกับสุขภาพองค์รวมบ้าง แล้วก็ที่สำคัญมีเรื่องของการสร้างสติเพื่อให้สุขภาพดีด้วย อันเนี้ยไม่ค่อยมีใครพูดถึงนะ แต่ว่าพออ่านแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจริง เป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกันกับ เขาเรียกว่าอะไร จิตวิญญาณด้านใน ซึ่งจริงส่วนตัวเราเป็นคนเชื่ออะไรแบบนี้อยู่แล้ว คือ ในส่วนของหนังสือที่เจอมานี่นะคะ จะเป็นหนังสือชื่อว่า เป็นหนังสือ ชื่อว่า เดี๋ยวนะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด Healing Self หนังสือชื่อว่า Healing Self ซึ่งหนังสืออันเนี้ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องการแบบ มีการ ดูแลสุขภาพยังไงอะไร ซึ่งหนังสือ The Healing Self เนี่ยเป็นหนังสือที่ดีพักโชปราเนี่ยเขียนร่วมกับรูดอล์ฟแทนซี่นะคะ รูดอล์ฟแทนซี่เนี่ยเขาเป็นแพทย์เหมือนกัน เป็นเขาเรียกว่าอะไรนักประสาทวิทยาชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียงในด้านการวิจัยเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์เนาะ แล้วก็จะดูแลในส่วนเรื่องความผิดปกติของสมอง เป็นศาสตราจารย์ที่ Harvard Medical School แล้วก็ทำงานที่ Massachusetts General Hospital ด้วย เป็นผู้อำนวยการเลยนะ ด้านการวิจัยกับพันธุศาสตร์และโรคทางระบบประสาท แทนซี่เนี่ยเป็นผู้บุกเบิกการค้นพบยีนที่เกี่ยวข้องกับโรคอัลไซเมอร์หลายตัวเลย ซึ่งทำให้วงการการแพทย์เนี่ยเข้าใจถึงกลไกของโรคนี้มากขึ้น แล้วเขาก็ทำงานร่วมกับดีพักโชปราเนี่ยในการเขียนหนังสือหลายเล่มเกี่ยวกับสุขภาพ ก็จะมีเรื่อง Super Brain ด้วยนะ แต่ว่าสิ่งที่นัทอ่านแล้วรู้สึก touch ใจเนี่ยจะเป็นเรื่อง Healing Self การรักษาตัวเอง ซึ่งเป็นการเน้นความสำคัญในการดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจเพื่อป้องกันโรคและเสริมสร้างสุขภาพที่ดีด้วย ซึ่งแทนซี่เนี่ยเขาก็จะมุ่งเน้นการศึกษาเกี่ยวกับการป้องกันรักษาโรคอัลไซเมอร์เนี่ยรวมถึงการใช้เทคโนโลยีด้วยกับทางวิทยาศาสตร์เนาะ ทีนี้หนังสือเล่มนี้สิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือว่า ในหนังสือเขาก็จะพูดถึงเรื่อง การดูแลสุขภาพรักษาตัวเองต่างๆ สรุปเลยเนี่ยหลักการสำคัญนะในการที่ดูแลสุขภาพของเขาคือหนึ่งเลยคือการที่เรามี self-care ก็คือป้องกันโรคด้วยตัวเองได้ การดูแลไม่ควรเริ่มจากการแบบเกิดโรคแล้วอะ ต้องเริ่มจากตั้งแต่แบบสมมติว่าเรายังไม่เป็นใช่ไหมทำยังไงให้มันไม่เป็นโรคเนี่ยจะไม่ใช่การรักษาที่ปลายทางอีกต่อไป ก็เรียกว่าในการที่จะอยู่ไม่รักษาปลายทางอะก็ต้องเริ่มจากการที่ใส่ใจสุขภาพในชีวิตประจำวัน เช่นเริ่มจากการอาหารที่ดีออกกำลังกาย แล้วก็ดูแลเรื่องความเครียดเป็นหลัก อันดับที่2นะคะ ข้อ2ก็คือว่าการที่มีแบบ mind body connection กัน ซึ่งจิตใจและร่างกายต้องเชื่อมต่อกัน ความหมายของเขาก็คือว่ามีผลโดยตรงเลยนะกับสุขภาพก็คือต้องมีสติตลอดเวลา การมีสติมีสมาธิเนี่ยและการมีทัศนคติที่ดีต่อการรักษาสุขภาพร่างกายเนี่ยจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็ยืนยาวได้ อันที่3นะคะจะเป็นเรื่องการสร้างนิสัยที่ดีเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน ซึ่ง นิสัยที่ดีในการที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นนิสัยที่เป็นรูทีนเนาะ เช่นแบบ มีการนอนหลับที่เพียงพอ มีการบริหารร่างกาย อาจจะต้องเซต schedule ขึ้นมาตารางขึ้นมาเพื่อให้มันแบบสอดคล้องกันกับตัวเอง แล้วก็นอกจากการที่มี นิสัยที่ดีแล้วอ่ะจะต้องมีการแบบเชื่อมต่อกับคนอื่นด้วยนะ ในการที่จะแบบ เข้าใจเขาในเชิงบวก การที่พูดถึงคนอื่นในเชิงบวกเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงกับสุขภาพที่ยั่งยืนได้ ข้อ4นะคะจะเป็นเรื่องของการบำบัดแบบองค์รวม ก็คือต้องผสมผสานระหว่างการแพทย์ปัจจุบันแล้วก็การแพทย์ทางเลือก เช่นถ้าเราจะมีการใช้ยา เราก็ต้องมีการแบบฝึกโยคะ มีการบริโภคอาหารที่ดีด้วย คือผสมผสานกันระหว่างแบบ เทคโนโลยีที่เป็นทางการแพทย์ชั้นสูง หรือว่าการจะเป็นแพทย์ธรรมชาติ อันนี้ก็ต้องผสมผสานกันด้วย แล้วก็มีการทำสมาธิเข้าไปเป็น holistic healing และสิ่งสำคัญอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจเลยก็คือแบบอันนี้เป็นข้อ5แล้วนะ ข้อ5นี่คือการที่สามารถยอมรับและปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้มีส่วนสำคัญมากในการที่ทำให้ร่างกายเราอ่ะมีสุขภาพที่ดี เฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกัน อันนี้มันน่าสนใจนะ ก็คือเขาบอกว่าการที่เราอ่ะไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงแล้วก็การปรับตัวไม่ได้เนี่ย มันทำให้แบบร่างกายมันมีความเครียด แล้วความเครียดเนี้ย มันทำให้ส่งผลร้ายต่อร่างกายเราด้วย คือการปรับตัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากในการรักษาสุขภาพเลยนะ ในความคิดของเขานะคะ แล้วก็การยึดมั่นแล้วก็ความพยายามจะควบคุมทุกอย่างอ่ะ มันเป็นความเครียด มันทำให้ร่างกายอ่ะแย่ลงด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่แบบไม่เคยมีใครสอนตรงนี้เนาะ เรายังไม่เคยมีถึงว่าจะมีแต่คนพูดเรื่อง nutrition เนาะ มีคนพูดเรื่องแบบ ต้องทานดี ออกกำลังกายสม่ำเสมอ หรือว่าแบบนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพออะไรเงี้ย แต่ว่า ในเรื่องของ adaptability อ่ะ อันเนี้ยยังไม่เคยได้ยินใครพูดว่าแบบมีผลกับสุขภาพจริง คือการยอมรับการปรับตัวการเปลี่ยนแปลงคืออย่างเช่น เราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิต เพราะว่าสมัยนี้มันเร็วใช่ไหมคะ ยิ่งคนสมัยนี้พอเกิดการเปลี่ยนแปลงเร็ว แล้วคนที่ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้อะ ก็จะยิ่งรู้สึกเครียดเพราะว่ารู้สึกอ๋อต้องเปลี่ยนอีกแล้วหรอแต่ทำไมต้องเปลี่ยนพอโดน disrupt ปุ๊บ ชีวิตก็จะไปต่อไม่ได้อันนี้มันทำให้เกิดความเครียดเพราะฉะนั้นเราต้องฝึก ตัวเองให้เป็นคนที่ยอมรับแล้วก็ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงให้ได้เนาะ ข้อ6นะคะเป็นเรื่องของการเยียวยาตัวเองด้วยความคิดเชิงบวก positive thinking นั่นเองมันช่วยได้จริงๆนะ positive thinking เนี่ย ความคิดเชิงบวกเนี่ยจะสามารถเขาบอกว่าความคิดเชิงบวกจะสามารถช่วยฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ การฝึกมองโลกในแง่ดีนะคะคือเช่นวิธีของเขาก็คือว่าการฝึกเรื่องแบบ รู้จักกตัญญูรู้คุณรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆรอบตัวเป็นต้น แล้วก็สิ่งนี้ในการคือเรียกว่าในแต่ละวันนะต้องมองหาโอกาสที่จะท้าทายตัวเองที่จะทำให้สุขภาพเราดีขึ้นอ่ะ เช่นแบบรู้สึก ขอบคุณสิ่งนั้นอย่างจากใจ ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วรู้สึกแบบดีจังเอาตั้งแต่ก่อนนอนเลยนะอันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่า นัดเองอะนะจะชอบนอนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยที่นอนเราเย็นสบายจังเลย มีแอร์แบบให้นอนด้วยรู้สึกขอบคุณที่นอนนี้จัง เราจะนอนทิ้งตัวไปกับความรู้สึกนี้ที่มันรู้สึกว่า ร่างกายเรามันจมไปในแบบ ไปในหมอนไปในแบบ เตียงอันนุ่มนิ่มนี้ขอบคุณนะขอบคุณเตียงนี้ที่ให้เราได้นอนหลับสบายแล้วก็หลับไปกับความรู้สึกนั้น มันก็จะเป็นความรู้สึกที่แบบ บวกแล้วก็ตื่นมาด้วยความรู้สึกที่ดี ข้อ7นะคะข้อ7จะเป็นเรื่องของการสร้างแบบสุขภาพที่ดีจากภายในก็คือ inner healing inner healing เนี่ยก็จะเป็นการเชื่อมโยงตัวตนภายในและความสงบในใจ จะนำไปสู่การรักษาที่ลึกซึ้งก็คือการสร้างความสมดุลในชีวิตระหว่างร่างกายและจิตใจแล้วก็จิตวิญญาณด้วยทำให้เรามีสุขภาพที่ดีทั้งภายในและภายนอก คือมันเคยมีคนบอกว่าอารมณ์ดีก็จะอยู่นานใช่ไหมคนที่อารมณ์ดีจะไม่ค่อยป่วย ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ เราคิดว่าคนที่อารมณ์ดีอ่ะบางทีแบบ เขาก็ ไม่เห็นเป็นโรคภัยอะไรเลยส่วนตัวคนใกล้ชิดคนที่เขาหัวเราะง่ายๆอะไรเงี้ยถ้าเขาแบบไม่ได้กินแย่จนเกินไปอ่ะเราคิดว่าเขาแบบ สุขภาพแข็งแรงดีเพราะว่าเขาไม่เครียดเนาะ แล้วมันก็จะมีคนอีกประเภทนะที่แบบว่า เครียดแต่ว่าไม่พูดอันนี้เราเคยได้ยินบทความหนึ่งเขาพูดถึงบอกว่า มะเร็งอ่ะเกิดจากการที่แบบว่า ความเครียดที่ไม่ได้ระบายออกมา อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเพราะว่าแบบถ้ามะเร็งมันเกิดจากอาหารอะไรเงี้ยทำไมคนกินอาหารเหมือนกันถึงเป็นมะเร็งไม่เหมือนกันถูกไหมแต่ทำไมคนที่ กิน สมมติถ้ากินเหมือนกันอาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นมะเร็ง อย่างบางคนบอกว่าสูบบุหรี่มาทั้งชีวิตทำไมแบบเขาไม่เห็นเป็นเลยมะเร็งปอด ทำไมแบบเนี่ยอันนี้มาตั้งตลอดชีวิตทำไมถึงกินเหล้ามาตลอดไม่เห็นเป็นเลยตับแข็ง อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะไม่ได้มีงานวิจัยอะไรมายืนยันแต่มันเป็นความเชื่อเกี่ยวกับ ความรู้สึกเครียดในใจเราอะซึ่งนัทเคยได้ยินอันหนึ่งที่เขาพูดถึงว่าความเครียดอะมันเกิดจากการที่มะเร็งอะมันเกิดจากการที่เราเครียดแล้วเราไม่สามารถระบายมันออกไปได้ ไม่สามารถปล่อยวางชีวิตตัวเองได้แล้วก็แบบโกรธอะค่ะอารมณ์โกรธที่อยู่ในใจอะไรเงี้ย ได้มันก็เลยทำให้แบบไปเอฟเฟกต์กับตรงใดตรงหนึ่งในร่างกายเหมือนไปปะทุอยู่ภายในอะไรประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณโกรธคุณก็แบบ เอามันออกมาค่ะ หรือพูดกับตัวเองบ่อยๆกันได้นะคะพูดกับตัวเองเรื่องแบบค่อยๆเคลียร์ปมตัวเองไปเรื่อยๆนะเชื่อว่าช่อง talktoari ที่เกิดมาได้เนี่ยตรงเนี้ยมันเกิดจากการที่นัทเองอะเมื่อก่อนก็เป็นคนเครียดมากเลยเพราะว่า มันมีเหตุการณ์เรื่องสมัยโควิดเนาะกิจการก็ปิดตัวลงมันนั่นว่าทุกคนเป็นเหมือนกันแต่ว่าในจังหวะนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราไม่ไหวจริงๆว่ะแล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่า ไม่มีใครเข้าใจเราเลยไม่มีใครช่วยเราได้เลยนอกจากตัวเราเองที่จะก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่าง จากตรงนั้นไปได้ เราก็เลยแบบคุยกับตัวเองเยอะมากเยอะมากๆจนเข้าใจว่าอ๋อการแบบ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเลยมีช่องนี้ขึ้นมาให้รู้สึกเรารู้สึกว่าเราต้องแบบแชร์เรื่องที่เราอะเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วมันดีมากอะให้กับคนอื่นๆได้รู้ได้เข้าใจว่าเฮ้ยการที่เรามีความเข้าใจตัวเองเป็นเพื่อนตัวเองได้อย่างแท้จริงอะ มันเป็นความรู้สึกแบบนี้จริงๆนะ อันนี้แหละมันทำให้แบบ เรารู้สึกว่าเนี่ยเป็น key factor หนึ่งที่ทำให้ สติและสมาธิปัญญามันเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเราเองเลย อ่ะอันนี้เริ่มไปไกลละ อ่ะสุดท้ายแล้วนะคะก็คือเรื่องคือหลักความเชื่อของดร.ดีพักโชปราเนี่ยเขาจะมุ่งเน้นไปที่การเชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณนั่นแหละจะเป็นเรื่องการเชื่อมโยงระหว่างจิตเป็นจิตใจร่างกาย เชื่อมกัน คือถ้าให้มองย้อนไป ในมุมของพุทธศาสนาเนาะก็จะมีกายกับจิตใช่ไหมคะถ้าใครเคยฟังธรรมะก็จะมีสองส่วนกายและจิตซึ่งกายและจิตมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิด ดร.ดีพักโชปราเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องนี้ดีมาก เป็นแบบเข้าใจความเป็นธรรมชาติซึ่งมีสองอย่างเรื่องจิตใจแล้วก็ร่างกายมีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดเลยนะความคิดอารมณ์และจิตวิญญาณมีผลต่อสุขภาพร่างกายแล้วก็การรักษาจิตใจให้สมดุลเนี่ยสามารถรักษาร่างกายได้ แล้วก็เรื่องของการพัฒนาจิตวิญญาณเนาะการที่เอาไปปรับใช้เนี่ย คือให้เราสำรวจแล้วก็พัฒนาจิตวิญญาณตัวเราเอง การพูดคุยกับตัวเองเนี่ยมันทำให้เราสามารถปลดปล่อยความกังวล และก็ความทุกข์เพื่อเข้าสู่ภาวะสมดุลภายในได้ อันเนี้ยส่วนตัวนัทปฏิบัติกับตัวเองแล้วมันรู้สึกว่ามันดี อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่เนาะรู้สึกว่ามันดีจริงมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเพื่อนที่แท้จริงแบบ เข้าใจเราจริงๆอ่ะอยู่ตรงนี้อยู่ในใจเรานี้เนาะ อยู่กับตัวเราเลยแหละสนิทแนบชิดกับตัวเราเลย แล้วก็อีกเรื่องนึงที่เขาเชื่อมากเลยนะคือการที่เราจะมีความชีวิตแบบ มีความสุขได้อะคือให้เรามุ่งไปที่แบบ power of intention พลังของการตั้งเจตนาเนี่ย คือดร.ดีพักเนี่ยเขาเชื่อมากเลยว่าความตั้งใจที่ชัดเจนในการมีชีวิตอยู่ จะแล้วก็มีความปรารถนาอะไรอ่ะจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้แล้วพอเราอ่ะตั้งเจตนานี้ไว้ว่าแบบจะเป็นอย่างนี้นะอย่างเช่นถ้าเรามีสุขภาพที่แบบไม่ค่อยดีเนาะ เราจะเป็นคนนั้นคนที่สุขภาพดีแบบนั้น เพราะฉะนั้นเขาก็ให้ตั้งเจตนาเลยว่าเราจะเป็นยังไงแล้วเราก็จะแบบ สามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการที่เราต้องอยากจะเป็นเราจะต้องทำตัวให้เป็นคนคนนั้นน่ะ ได้โดยอัตโนมัติ เนาะแล้วก็เน้นไปที่เรื่องการใช้พลังงานเชิงบวกนะคะเน้นเรื่องแบบการมองโลกในแง่ดี การมีความรักที่ดีนะคะ การมีความรักที่ดีมีความกรุณามีความขอบคุณจะส่งผลที่ดีต่อสุขภาพของเรา แล้วก็ส่วนมากแล้วโดยรวมแล้วทั้งหมดก็จะเน้นเรื่องการรักษาองค์รวมนะคะเรื่องการแพทย์ปัจจุบันแล้วก็การเยียวยาทางจิตใจร่วมด้วยเนาะ สิ่งสำคัญก็จะมี3ด้านสมาธิแล้วก็โภชนาการแล้วก็การดูแลสุขภาพใจเป็นวิธีการบำบัดที่สมบูรณ์แบบมาก แล้วก็ให้เชื่อในกฎแห่งการปล่อยวาง การปล่อยวางเนี่ยเป็นการที่แบบ ทำให้การปล่อยวางจากการยึดติดกับผลลัพธ์เนาะทำให้เราเครียด เพราะฉะนั้นการที่เราปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามธรรมชาติจะทำให้ชีวิตเราแบบโฟลว์ลื่นไหลแล้วก็สงบมากขึ้นอันนี้เป็น และทำให้พอเราชีวิตเราลื่นไหลแล้วก็สงบมากขึ้นเนี่ยสุขภาพร่างกายของเราอ่ะก็จะแข็งแรงโดยอัตโนมัติ ก็คือเรียกว่าโดยรวมแล้วนะคะความเชื่อของดร.ดีพักโชปราเนี่ยคือการใช้จิตวิญญาณแล้วก็ความคิดในเชิงบวกในการเสริมสร้างสุขภาพที่ดี เพื่อบำบัดตัวเองแล้วก็สร้างชีวิตที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขนั่นเอง อันเนี้ยดีมากอันนี้เป็นหนังสือชื่อหนังสือนะคะก็คือ Healing Self มีการแบบรักษาตัวเองเป็นหนังสือที่ดร.ดีพักโชปราเขียนกับ รูดอล์ฟ แทนซี่อันนี้ก็จะเป็นหนังสือที่เรา ดูแล้วอ่านแล้วรู้สึกว่าโอ้โหดีต่อใจจังเลยอ่ะเป็นสิ่งที่ ประทับใจมากเนาะถ้าใครแบบสนใจในเรื่องของศาสตร์การแพทย์นี้เพิ่มเติมนะคะก็ลองไป search หาเพิ่มเติมได้ดร.ดีพักโชปรานะคะมีพอดแคสต์ของดร.เยอะมากเลยแต่ว่าอาจจะเป็นภาษาอังกฤษอันนี้ก็ลองดูอันนี้นะก็มีนำมาเล่าจาก Healing Self เนี่ยมาเล่านิดหน่อยเป็นภาษาไทยเนาะ มาสรุปให้ฟังเป็นเบื้องต้นนะคะก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนแบบมีสุขภาพกายใจที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเสมอสำหรับห้องนั่งเล่นของ talktoari นะคะมาพูดคุยกันได้ทุกเรื่องเป็นพื้นที่สงบใจมาผ่อนคลายด้วยกันต่อกันในครั้งหน้านะคะ โอกาสนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ